กฎเหล็กนี้ ยี่สิบสาม
รางวัลผู้สนับสนุนชวนยิ้มยอดเยี่ยม วันนี้สนับสนุนรายการของเราคือยาน้ำสมุนไพรตาหมอเซงเรื่องอะไรจะไว้ใจหมออ้าว ก็ไปช่วงนี้สนับสนุนโดยยาธาตุน้ำขาวตราตะภาพคลานลิงถือพานลูกหมีถือลูกท้อ นะครับอ่ะวันนี้สนับสนุนโดยยาหม่องตราสามเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันใช้กันหลายๆวันติดหวัดกันเองนะครับ เอาละครับสนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนรองทีนเห็นแล้วปิ๊งซื้อปั๊บใส่แป๊บขาดปุ๊บเลยต้องซื้อคู่ใหม่นะครับอ้าวสนับสนุนโดยภาพยนตร์เกาหลี Boy and Girl ลิขิตรักนายไฮโซเย็นชาหน้าเลิฟสะดุดรักยายเซ่อซ่าสวยสั่งได้ปุ้งปิ๊งมุ้งมิ้งในสายลมโอ้โห ชื่อซีรีส์หรือซอยเข้าบ้านมันก็ไม่รู้นะเนี่ย
ช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานตรานักบินอวกาศเราแทนที่คราบด้วยสารตกค้างนะครับสะอาดยันลำไส้
ช่วงนี้สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นคาโตมัดไซกวยมัดอยู่บนโต๊ะถ้าแปลเป็นไทยคือข้าวต้มมัดไส้กล้วยมัดอยู่บนโต๊ะนั่นเองนะครับอ้าวสนับสนุนโดยสเปรย์ฉีดกันยุงตราคาที่ฉีดยุงได้ฉีดยุงดีรวมถึงแมงวีและแมงวันวันนี้สนับสนุนโดยน้ำผึ้งตราหมีขอถือสมอบกเรื่องความสกปรกต้องยกให้เรานะครับมาพบกับข่าวบันเทิงในช่วงนี้ช่วงดาราตาสวรสนะครับ <coughs> สนับสนุนโดยดีท็อกเครือข่ายสำหรับคนรักสุขภาพโทรนาทีแรก แตกในทันทีก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราว่องไวว่องไวจัมโบ้รสหมูสับกินแล้วกุมขมับเจอหมูสับขึ้นรานะครับผมอ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยยาหม่องตราสร้อยทองทาถูทาถูทาทาทาถูถูถูอู้หูอักเสบนะครับโอ้สายทาแรงไปนิดนึง
ครับ
นี่คือช่วงใหม่ของรายการในช่วงสตูดิโอเกลือแกลงนะครับ ก็เป็นช่วงที่เราจะได้พบกับศิลปินรุ่นใหม่ที่มีสไตล์สมัยใหม่ นะครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยแว่นตาจากฝรั่งเศสครับยี่ห้อมองเบลอมองบัวมองเบลอเบลอแต่มองเธอแล้วใจระรัวอ้าวก็ว่ากันไปนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทชัดชัยฮีเตอร์เครื่องปรับอากาศแนวใหม่สำหรับใครที่คิดว่าเมืองไทยยังร้อนไม่พอวันนี้สนับสนุนโดยบริษัทรีดไถไฟแนนซ์ไม่ว่าจะรถจะบ้านเหลือแค่หลักสตางค์ได้ในพริบตาเดียวนะครับ ผู้สนับสนุนของเราครับน้ำอบไทยตรานางรองน้ำอบไทยน้ำอบหอมอบด้วยอุณหภูมิสูงผ่านการพัชเจอร์ไลซ์เขย่าก่อนดื่มอย่าลืมก่อนดูดก็ลองกันดูนะครับครับสนับสนุนโดยชาเขียวอาซือจีชาดีคือชาที่ยอดอ่อนแต่ชาที่ยอดอ่อนไม่ได้อยู่ในชาของเราอ้าวแล้วมาโฆษณาทำไมอ้าวโรงพยาบาลเสริมความงามยุนเฮทำจมูกทำหน้ารักษาฝ้าทำเพดานบานเกล็ดมุ้งลวดติดต่อยุนเฮ โอ้มันทำเยอะมากเลยนะครับ อ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยพ่ออ้อมมัมมี่โตโต ยิ้มได้ไม่ซึมเปื้อนแต่เกลื่อนขึ้นจนต้องร้องไห้สนับสนุนโดยยาดมตราโทเวใช้ดมก็ได้ทาก็ดีแต่ทางที่ดีอย่าไปดมอย่าไปทานะครับอ่ะสนับสนุนโดยขนมครกไทยตราสโนไวท์เข้าป่าอร่อยเร็วทันใจเพราะเรามีคนแคะ เป็นของตัวเองเออก็ดีเหมือนกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยอากาศบรรจุถุงแต่งกลิ่นมันฝรั่งทอดตรากางเกงเจเจซื้อวันนี้แถมฟรีเศษมันฝรั่งทอดก้นห่อ ช่วงนี้สนับสนุนโดยห้องเสื้อเรามาเกาถ้าใส่ชุดของร้านเราเหาจะขึ้นหัวคุณทันทีช่วงนี้สนับสนุนโดยมนุษย์ยาม Security ที่เราหลับระหว่างเฝ้ายามเพราะเราใช้จิตวิญญาณในการเฝ้ายามนั่นไงช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งเย็นทันตแพทย์กลิ่นคุณนายหอมชื่นใจเย็นดับจิตหอมยันตับไตและไส้พุงโอ้โหหอมถึงข้างในจริงๆนะครับนี่สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรตราบัวขาวเข่าคู่คุณภาพน่าเชิดชูขนาดคุณชาติชายยังชื่นชมแม่ดีจริงๆนะครับสนับสนุนโดยเครื่องสำอางตรามิตรยูมิตรยูเข้ามาแล้วค่ะอยู่ไหนแล้วน่ะขยับมาใกล้ๆอารวาอะไรวะ เอาก็เข้าไปนะครับอ่ะวันนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราเออเรอร์ผลิตจากน้ำแร่ธรรมชาติแต่สิ่งที่ขาดคือความปลอดภัยสิ่งที่เราใส่ใจไม่มีโดยน้ำยาล้างจานตาไลออนเมลอนถึงคุณจะไม่เห็นคราบติดจานแต่สิ่งที่คุณทานมีแต่สารเคมีดีแล้วบอกต่อนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราเนสลี่ดื่มได้ดื่มดีดื่มเยอะๆสิพี่ปวดฉี่อย่างแน่นอนอ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งเด็กโคโมโดดากรอนเป็นมิตรกับเด็กนรกสกปรกเต็มกลืนผดผื่นเต็มตัว ช่วงนี้สนับสนุนโดยนมสดหนองบัวนมไม่แท้ที่ได้จากวัวปลอมก็เหมือนนมปลอมที่ได้จากโรงพยาบาลนะฮะวันนี้สนับสนุนโดยกาแฟโบราณตาเราชงเราชงพอกินได้ชงให้ตายก็ไม่อร่อย สนับสนุนโดยผ้าอนามัยตรากระเทยเปลี่ยวใจแอบใส่ผ้าอนามัยไปเที่ยวให้ฟินกับความเป็นสตรี ก็ดีนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยแผ่นยาแก้ปวดตาสิงสิบกว่าตัวสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายแปะใช้ง่ายๆจากจะหายกลายเป็นหนักกว่าเดิมอ้าวใครจะใช้ก็เชิญนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยกางเกงในตราในพานใส่ได้ไม่นานเป้ายานถึงตะตุ่มสนับสนุนโดยไข่ไก่มอร์แกนผลิตจากโรงงานทอผ้ามีเส้นใยผ้าเป็นไข่แดงคุณภาพต่ำอย่างแรงแต่ราคาแพง อ้าวก็ว่ากันไปนะฮะถ้าใครอยากซื้อไปบริโภคกันนะฮะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยสบู่เหลวตรานกเหยี่ยวใช้เพียงนิดเดียวตัวเขียวทั้งวัน แบบก้อนก็มีนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยครีมกวนใจลดรอยสิวรอยฝ้าแต่ผลที่ตามมาคือรอยแผลเป็น
อ่า
อ่าในช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งเย็นน้ำตรามองไลยะ ทาแล้วผดผื่นจะหายทำให้ตายก็ไม่สวยขึ้นช่วงนี้สนับสนุนโดยสายการบินนกเอี้ยงบินกับนกเอี้ยงพร้อมมอบความเสี่ยงให้คุณ อ่ะใครจะบินก็ช่วยกันบินนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยยาหม่องตราลุงถือแล้วท้อทาหูทาหูอู้หูแสบตา อ่ะแรงมากนะฮะทาหูไปแสบยันตาเลยนะฮะอ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยนมสดตราหนองใบโพกินแล้วโตๆเพราะมีแม่โคเข้าไปสิงในร่างกายอ้าวใครอยากมีโคเข้าไปสิงในร่างกายก็ดื่มอันนี้แหละฮะดีสุดแล้วนะครับผม
ดูเวิร์กพอยต์เลขนี้กดเลขนี้กดดูเวิร์กพอยต์เลขนี้กดเลขนี้กดดูเวิร์กพอยต์เลขนี้กดเลขนี้ กดเลขยี่สิบสาม
อ้าวดูรายการจบแล้วอย่าลืมกดตัวนี้นะกด subscribe ด้วยนะ